อายุ สามเดือน ไก่ป่าเก้าตัว อายุสามเดือนครับ เนี่ยเริ่ม เริ่มจะรู้เพศแล้ว เนี่ยตัวซ้ายสุดนี่น่าจะเป็นเพศเมีย ตัวเมียเนี่ยสองตัวเนี่ย ส่วนตัวขวาเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ซ้ายมือเป็นตัวเมียเข้ามาแซมอีกเป็นตัวผู้ ผมจะสังเกตที่ขนคอ ดูขนคอสีขนคอจะออกเข้มกว่ากันครับตัวผู้นี่จะเข้ม ตัวเมียนี่จะออกน้ำตาล กลัวกลัวคน เสียงร้องเสียงร้องเริ่มเปลี่ยนครับ กรอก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 แปลว่า เนี่ยตัวเมีย นี่ก็ต้องน่าจะเป็นตัวเมีย ตัวเมียนี่น่าจะห้าตัวผู้น่าจะสี่ครับ ดูจากลักษณะแล้ว ตัวผู้ที่ชัดๆเนี่ย หนึ่งสอง หนึ่งตัวข้างในสองตัวนี้ สามตัวอยู่บนคอน คอนนั้นน่าจะเป็นตัวเมีย นะตัวเมีย ผู้เมีย เมีย ชัดเจน ครับ ติดตามนะครับ ไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าตัวจับมาจากป่าโดยตรง <coughs> แต่ผมก็ หาข้อมูลอยู่ ว่าดูไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ จะดูแบบไหนลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะซื้อไปแล้วไม่ผิดหวัง แต่นี้ก็ผ่านผ่านไปสี่ห้าข้อแล้วครับ มันก็มีเยอะแยะที่เราจะดูรายละเอียด บางทีไก่ป่าจับมาจากป่าก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเป็นลูกผสมไก่บ้านไก่แจ้ แล้วแต่ครับ ต้องดูที่ที่ พฤติกรรม ของไก่ครับ นับจาก ซ้าย ไปขวา ตัวที่หนึ่งน่าจะเป็นตัวผู้ตัวที่สองตัวเมียสามตัวเมีย สี่ตัวผู้ห้าตัวผู้ ที่ถอดออกไปเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวดูใหม่ตัวเมียครับเข้ามาแล้วตัวใหญ่สุด เนี่ยตัวเมียสามตัวผู้สอง ที่กินอาหารอยู่ตอนนี้ ดูขนหลังนะครับขนหลังมันจะแซม แบบ ไม่เหมือนกันงอนก็แตกต่างกัน งอนจะงอนเล็ก แต่พวกตัวผู้เนี่ยจะเริ่ม เริ่มมีงอนแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มไม่เห็นงอนขึ้นมาแล้ว ตัวเมียยังยังไม่เด่นชัด ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ เนี่ยอายุสามเดือนวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ อาหารก็ หัวอาหาร ทั้งหมดเนี่ยเก้ากิโลจะยังไม่หมดน่าจะเหลืออยู่ประมาณสองกิโลสามเดือนหมดไปสักหก เจ็ดกิโลได้ครับ แล้วข้าวสุก หัวอาหารข้าวสุกแตงกวาผลไม้ผัก ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับเลี้ยงมาเนี่ยสามเดือน นี้จะเข้าเดือนที่สี่ โอเคครับ